หรูหราสวัสดีค่ะหรูหราต้มอึ่ง ไม่มีอึ่งหรอกหน้านี้ คนภาษาสวัสดีครับคุณยายกับหลาน พี่ตาก็ไม่เคยกินค่ะ คนภาษาก็ตุ๊กตาไวไฟมานะคะตุ๊กตาหัวใจกอดๆมาค่ะ ไม่เคยกิน <laughs> ลองดูด้วยเดี๋ยวให้ดูหัวมัน หัวมันจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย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  เนี่ย เนื้อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อมัน นี่หัวใหญ่มากเลยนะ ดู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 เจ๊ตุ่มวางไว้เงี้ย เนี่ย มันเลือด เจ๊ตุ่มแกงใส่หมูค่ะ โอ้โหให้มันมาสุกสักหน่อยให้เปื่อยๆสักหน่อยจะอร่อยเลย ส่วนมากเขาก็จะทำของหวานกันนะของหวานก็ทำแต่บ้านเจ๊ตุ่มเขาแกงก็ได้ทำของหวานก็ได้เจ๊ตุ่มทำชิ้นใหญ่หน่อยนะพี่น้องเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ เราก็จะใส่ผักชีลาวลงไปใส่ต้นหอมลงไปโอ้สุดยอด ปรุงน้ำได้เรียบร้อยแล้วอร่อยแล้ว นี่ค่ะ มันจะออกสีม่วงๆขาวๆมันเลือดมันเลือดที่บ้านเรียกว่ามันเลือดแต่ส่วนมาก ที่อีสานจะมีเยอะ รอมันสุกก่อนพี่น้อง ขอบคุณนะคะ โอ้ยอร่อยถ้าใครกินแล้วจะติดใจ <laughs> คุณยายกับหลานน่าอร่อยมากค่ะ พ่อใหญ่สีก็ตุ๊กตาไวไฟมานะคะคุณยายกับหลานก็เยี่ยมเยี่ยมค่ะ พ่อใหญ่สีก็สวัสดีครับหรูหรา พรไพศาลก็หัวใจกอดๆมานะคะขอบคุณนะคะ พี่ตาก็ไม่เคยกินค่ะค่ะ อร่อยลองดูนะคะ เดี๋ยวมันสุกเจ๊ตุ่มก็จะเอาต้นหอมกับไอ้นี่ลงก็โอเคแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ตุ่มดูก่อนนะมันสุกหรือยังว่าปรุงรสได้ที่แล้วแหละ ต้องให้มันเปื่อยหน่อยนึงนะพี่น้องมันถึงจะอร่อย ถ้ามันเปื่อยมันจะนัว มัน เหนียวมากเลยพี่น้องอร่อย เขาเรียกว่ามันเป็นอะไร มันเป็นทรายอ่ะมันเป็นทรายมันเหนียวมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ อร่อย เหนียวอร่อยค่ะ คุณยายกับหลานกับคุณพ่อทอนสารสวัสดีค่ะ ภาษาก็หัวใจกอดมานะคะ ชิมรสอีกสักครั้งด้วยพี่น้องเอารสไหน สุกแล้วสุกแล้วน้ำนัว เนี่ยน้ำนัวอร่อยนะเนี่ยน้ำนัวคือมันสุกแล้ว จิบไปนิดนึงจิบไปนิดนึง แบบเกลือไปหน่อยหนึ่ง ซอสไปนิดนึง
Eko bilang sama dia.
ผักลงเลยนะคะมันเราสุกแล้วผักลงเลย ตอนนี้ก็ตักได้เลยนะคะ เรียบร้อย